กลับมากับสไตล์ VLOG อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมบินมาลงที่เลยครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจากดอนเมือง หลังจากนั้นต่อรถไปเชียงคานจากสนามบินอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ใครถนัดแบบไหนเลือกได้เลย ที่นี่เดินทางไม่ยากครับ
นี่ครับสวัสดีชาวเที่ยวได้เลยทุกท่านนะครับครั้งนี้มาที่เชียงคานนะครับซึ่งสุ่มสี่สุ่มห้ามากเลยกับการมาครั้งนี้นะครับผมจองตั๋วแค่ สองวันแล้วก็มาเลยนะครับโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเพราะงั้นเราเห็นอะไรในคลิปนี้เราก็จะเห็นไปพร้อมกันนะครับตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับซึ่งก็คือตรงนี้มันก็จะเป็นบริเวณถนนคนเดินใช่ไหมที่ตอนกลางคืนเขาก็จะมาเป็นถนนคนเดินกันสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบสบายๆ slow life ให้เวลาผ่านไปช้าๆซึ่ง ที่นี่ดีมากแล้วก็เงียบมากนะครับซึ่งขณะในวันนี้เป็นผมมาในวันเสาร์ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วมาทำไมวะวันเดียว อารมณ์แบบนอยๆนะครับก็เลยมาสุ่มสี่สุ่มห้ามานะครับสำหรับกิจกรรมที่ให้ทำที่นี่นะครับก็มีทั้งตรงนี้ก็จะมีล่องเรือเขาก็จะพาล่องแม่น้ำโขงเนี่ยแหละซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยใช่ไหม ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันสำหรับข้อมูลวิธีการมานะครับเดี๋ยวยังไงสุดสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสรุปกันไว้ท้ายคลิปกันนะครับแต่ทีนี้ตัว คือด้วยความที่ผมเวลาน้อยมากเลยแหละก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าที่ถนนคนเดินเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือ feel เนี่ยเขาก็จะมานิยมมาปั่นจักรยานกันมาล่องเรือแล้วเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูก่อนละกัน นี่ก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะครับตอนเย็นแต่ว่า คือเนี่ยมาเนี่ยตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยคือของก็เริ่มมีขายแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศมันก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปกติว่าถ้าเรามามืดกว่านี้มันก็จะมีพวกแสงไฟตามร้านค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ต้องบอกว่าที่เนี่ยเป็นถนนคนเดินที่แบบยาวที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยเดินมาแล้วอะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ที่เขาว่าใครๆมาก็ต้องมากินนะฮะไปเดินเอาที่หิวข้าวมากนะแต่แบบคือเจอนี้แล้วอะขอแวะก่อนแล้วกันเอาสังขยาครับ ครับผม นั่นแหละฮะเราต้อง reaction ตอนกินไหม แต่เดี๋ยวหาหามุมหลบก่อนเดี๋ยวจะกินให้ดู ตอนนี้เดินมาเรียกว่าได้คือสุดแล้วแหละเพราะงั้นไอ้ถนนคนเดินเนี่ยครับมันถ้าเราจะเริ่มจากหัวซอยท้ายซอยเนี่ย ถ้าตรงเข้ามาฝั่งซ้ายใช่ไหมก็เริ่มตั้งแต่ซอยเจ็ดนะครับแล้วก็ไปสุดตรงจุดชมวิวเมื่อกี้ที่เราพูดกันตอนแรกนะครับแล้วก็ ก็เดินจนสุดซึ่งยาวมากยาวมากจริงๆแล้วก็ของกินเยอะจนแบบคือถ้าซื้อหมดแล้วเราจะกินหมดไหมอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เขาบอกว่ากิจกรรมเนี่ยเวลาคนที่มาเชียงคานใช่ไหม นอกจากถนนคนเดินเนี่ยถ้าเราเข้ามาแล้วไปสุดฝั่งขวามันก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นแก่งคุดคู้อะไรสักอย่างเขาไว้ทำอะไรวะ เหมือนสุดของถนนฝั่งนี้แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายมีปั่นจักรยานได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปสุดเนี่ยมันก็จะเป็นสกายวอล์ก โอ้ยตรงนี้สวยเดี๋ยวเราออกดูนี้ดีกว่า เนี่ยคือดูใครรีวิวก็ต้องมากินไอเนี่ย ก็เป็นปาท่องโก๋แล้วแต่ว่าข้างในเป็นไส้สังขยาแล้วเขาก็ ราดนมข้นอีกทีเนาะ เขาได้ฮะ ทีนี้ตรงเนี่ยถนนตรงเนี้ยก็สามารถแบบว่าที่พักหลายๆที่ครับเขาก็จะมีจักรยานให้ ให้ให้ยืมแล้วก็ สามารถมาปั่นได้แบบนี้ทีนี้ถ้ามองไปสุดโค้งตรงนู้นน่ะ คือสวยมากเลยเหมือนอยู่แบบหมู่บ้านแบบอะไรสักอย่าง แล้วก็ถนนริมนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าสุดถ้าเราขับตรงสุดไปทางนู้นมันก็จะมีสกายวอล์กอีกทีหนึ่งแต่ว่า พรุ่งนี้เช้าผมเหลือเวลาครึ่งวันก่อนขึ้นเครื่องกลับนะครับแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะไปไหนเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเห็นพร้อมกันนะฮะ ผมเดินกลับมาจนถึงตรงตรงต้นตรงที่เป็นที่ขึ้นเรือแล้วครับคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ อยู่ตรงเนี้ยวัดวัดท่าคกนะครับแล้วก็ริมน้ำเขาก็จะมีให้ลงเรือเลยเขาก็จะพาเนี่ยลงล่องแม่น้ำโขงไปนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยบาทเขาจะเริ่มล่องเนี่ยประมาณ ห้าหกโมงนะครับแล้วก็กลับมาทุ่มหนึ่งซึ่งถ้าชอบอย่างนั้นน่ะก็คือลงเรือแล้วก็กลับขึ้นมาถนนคนเดินพอดีนะครับทุ่มหนึ่งมันก็จะมืดพอดี ซึ่งตอนนี้ผมมาเดินเนี่ยมันค่อนข้าง มันยังไม่มืดอ่ะเนี่ยตอนพระอาทิตย์ตกคือมันโคตรสวย สวยมากจริงหลักๆที่เราเดินถนนคนเดินเมื่อกี้มาไหมครับของกินมันก็จะเป็นมันก็จะเป็น signature ของเขาอะ พวก ข้าวจี่ เมี่ยงคำ แล้วก็ที่มันเป็นทะเลเสียบไม้อะเยอะๆอะ มะพร้าวแก้วอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันก็จะเป็น signature ของเขาก็แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินกลับมาที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะกลับขึ้นไปที่พักก่อนนะครับเออซึ่งที่พักมันก็จะอยู่ตรงถนนคนเดินเลยก็ง่ายๆเลยแล้วก็เยอะมากนะครับก็พักแล้วก็ตอนกลางคืนก็คือเดินลงมาได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บที่ที่พักก่อนนะครับแล้วก็จะลงมาถ่ายรูปตอนมันมืดอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยแสงน่าจะสวยกว่านะครับเดี๋ยวเราจะลงมาอีกรอบหนึ่ง ตื่นมากับเช้าวันที่สองนะฮะเป็นการไปเที่ยวที่ตื่นตีห้านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่ก็จะมีเป็นอีก signature หนึ่งก็คือการตักบาตรข้าวเหนียวนะครับผมก็ถามว่าทำไมต้องตักบาตรข้าวเหนียวใช่ไหมซึ่งก็มีคนพื้นที่เนี่ยเขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่าแบบเขาบอกว่าเมื่อก่อนก็คือเหมือนที่เนี่ยคือไม่ไม่มีข้าวสวยเลยแล้วก็จะปลูกข้าวเหนียวเป็นหลักคนอีสานเขาก็จะกินข้าวเหนียวกันใช่ไหมครับที่นี่ก็เลยเป็นแบบว่ามีการตักบาตรข้าวเหนียวเนาะซึ่งถ้าใครมาที่ถนนคนเดินเนี่ยก็จะมีช่วงตีห้าถึงหกโมงเห็นพระแล้ว ไม่เคยไปเที่ยวแล้วตื่นตีห้ามาก่อนนะฮะแต่ว่า รอบนี้เพื่อให้ได้ภาพเราก็จะมา ออกมาเขาก็จะมีคุณป้าแบบว่า จัดชุดให้เลยนะครับไม่ต้องเตรียมนี่นี่ดิ ชุดละหนึ่งร้อยบาท นะฮะเรียบร้อยไม่ต้อง <laughs> ไม่มีพิธีรีตองอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ใส่เลยคนที่เขาพักอยู่ตรงถนนคนเดินอยู่แล้วเงี้ยคือทางโรงแรมเขาก็จะจัดให้นะฮะแต่ให้อย่างเราเนี่ยพักออกไปตรงข้างนอกถนนก็คือต้องเข้ามาเองนะฮะเดี๋ยวเดินไปดูริมน้ำนิดนึง นี่เอาจริงขนาดตอนนี้ก็คือ มองไปลิบๆแบบไกลๆอ่ะภูเขาแล้วก็แบบเห็นหมอกนะมีหมอกอยู่นะ บางๆ ซึ่งฝั่งนู้นมันเป็นสปป.ลาวใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมตอนเช้าของเขาจะเหมือนฝั่งเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอาจริงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่ะแต่คือก็มีคนบอกนะว่าเหมือน signature ของที่เนี่ยก็คือลอตเตอรี่นะฮะ ทุกที่ทุกเวลามีหมด วันนี้ที่พักเขามีอาหารให้ด้วยนะฮะแล้วก็มาที่ร้านซอยซาวก็คือตรงตรงข้ามกับที่เราใส่บาตรเมื่อเช้าอ่ะ เนี่ยก็ร้านนี้เลยนะครับแล้วก็ งงที่พักขอถ่ายรูปไปทำไมไม่รู้ จะบอกว่ารู้จักเราก็ไม่น่าใช่นะ จี เอส พันสองนะฮะ เห็นแล้วอยากเอารถตัวเองมา แล้วเราก็ต้องกิน ข้าวเปียกเส้นนะฮะแต่คือเขาบอกว่ามันคือเหมือนก๋วยจั๊บยวนนั่นแหละแต่ลองดูเพราะไงเรามาที่นี่แล้วก็ต้องกินของที่ไม่เคยกินนะฮะ แต่กาแฟเดี๋ยวเราไปหาร้านต่างหาก เออมันก็คือก๋วยจั๊บยวนนั่นแหละ มันคือก๋วยจั๊บยวนที่ใส่ไข่นะฮะ รู้ไหมมันเป็นเมนูที่ผมแบบกินหมดชามมันก็ไม่หายร้อนนะไม่รู้ทำไม ชิมก่อน เฮ้ย เฮ้ยมันดี ไม่ต้องปรุงเลยฮะ ใครมาเชียงคานก็ร้านนี้ได้นะฮะ ซอยซาวแปลว่าอะไรวะ คือเหลือเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยมาที่ แก่งคุดคู้แทนได้มาแล้ว คือเมื่อกี้เราตั้งใจจะแบบไปกินกาแฟชิวๆริมน้ำโขงเชียงคานใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไปเดินแล้วแม่งเงียบมากแบบเงียบกิ๊บอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ถามเขาเขาบอกว่าที่เนี่ยมาคือจากที่เชียงคานมาที่เนี่ยแป๊บเดียวจริงผมมาได้ประมาณสิบนาทีเองถึงแล้วนะครับก็ โชคดีได้เก็บอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไร และที่นี่ก็คือแก่งคุดคู้คือมันมันเป็นแก่งแล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นแหลมอ่ะเป็นแหลมแล้วก็มีแม่น้ำโขงไหลโค้งอย่างเงี้ยนะครับซึ่งน้ำก็จะไหลแรงกว่าตรงที่เป็นเชียงคานนะครับ ทีนี้ตอนทางเข้ามาเขาก็จะมีประวัติของเขาว่าทำไมมันถึงเรียกว่าแก่งคุดคู้มันก็จะมีแบบ มีภูควายเงินมีอะไรของเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีแบบตำนานที่เป็นแบบ นายพรานที่ล่าควายสีเงินน่ะ ซึ่งผมก็ไปอ่านไปแล้วแต่ถามว่าเล่าให้ฟังในคลิปไหมไม่เล่าขี้เกียจ <laughs> นี่ ก็จะมีรูปปั้นนายพรานใหญ่ๆอยู่นะครับแล้วก็เล็งธนูไปที่เขาบอกว่าเป็นตำนานอะไรของเขานั่นแหละร้อนมากแต่ถามว่าสวยไหมสวยผมว่ามาตอนเย็นๆน่าจะดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นฝั่งไทยอยู่นะก็คือถ้าเรา ไปต่อก่อนจะเลี้ยวเข้ามาที่แก่งเนี่ยครับตรงนี้มันก็จะมีพวกคาเฟ่พวกอะไรสวยๆซึ่งก็น่าไปอยู่ถ้าผมมาคราวหน้าคิดว่าน่าจะได้ไปนะครับ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้ก็จะเป็นลาวตรงนี้มันก็จะมีจุดลงไปถ่ายรูปนิดนึงลงไปถ่ายนิดนึงก็ได้ถึงแม้ว่าแดดจะแรงแค่ไหนก็ตามนะครับลงเรือได้แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีร้านอาหารนะครับ ลงไปกินได้ อยู่ได้ก็ใช้เวลาไม่นานนะถ้าเราไม่ได้กินอาหารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยปังอยู่สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยก็ ก็ทั่วแล้วครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วถ้าเราไม่ได้ล่องเรือนะ ไปจุดชมวิวกัน ร้อน ไม่ควรมาตอนนี้ ไม่ควรมาตอนนี้จริงๆ อือหือ โชคดีตรงที่เรามาหน้าฝนน่ะแต่เราไม่เจอฝนเลยอืมแล้วตรงนู้นฝั่งนู้นก็จะมีเป็นแบบว่า เป็นรีสอร์ทที่เป็นเต็นท์น่ะอุ้ยถ้านอนที่นั่นน่าจะสวยนะฮะแต่ว่ามันดูน่าจะเงียบๆและเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ ของขึ้นชื่อของที่เนี่ยครับก็ดูนอกจากที่เราเดินถนนคนเดินมันก็จะมีมะพร้าวแก้วซึ่งผมก็ถามเขามาแล้วเขาบอกว่า เหมือนชุมชนแถวเนี้ยเขาทำมะพร้าวเยอะครับเขาก็เลยมาแปรรูปกันอารมณ์เหมือนเวลาเราไปเพชรบุรีแล้วเป็นน้ำตาลโตนดอะ แล้วก็ข้างบนเขาเหมือนมีเป็นแบบว่า ศูนย์รวมวัฒนธรรมอะไรก่อนกลับเราแวะขึ้นไปข้างบนกันเพราะแม่งข้างล่างไม่ไหวแล้วร้อน ภูทอกอันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะมาครั้งหน้าเราต้องไปโดนนะฮะที่จริงมันอยู่ใกล้มากเลยนะไม่ได้ไกลเลยเฮ้ยนี่ก็น่าไป เนี่ยเอาจริงเราน่าข้ามไปฝั่งลาวเหมือนกันนะ
ตักของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยนุ่นเมื่อก่อน
เคยคิดไหมครับว่าบางอย่าง เราจะเสียใจที่ทำลงไป
ยังไม่เคยมีใครได้นอนยังเก็บไว้รอเธอเสมอ
หรือเสียใจที่ไม่ได้ทำมากกว่ากัน
ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอจะเหงา แต่คิดถึงวันเก่า
ทริปนี้ผมตัดสินใจแค่สองวันจริงๆครับในการมา
ไม่รู้ว่าภาพ ตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสัก
โดยหาแค่วิธีการเดินทาง แล้วก็มาลองดูสถานที่จริงเลย
แค่ไหน
ถ้าจะเจออะไร ก็ให้มันเป็นไปแบบนั้นเลย
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นไหม เธอใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักที่เหลือไหมก็ไม่รู้ ความทรงจำเธอพอจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกทริปที่ประทับใจมากๆครับ จนต้องกลับมาอีกแน่นอน เราสามารถทิ้งเรื่องราวต่างๆไป แล้วก็มาผจญภัยกับสิ่งต่างๆตรงหน้าเรา เป็นสถานที่ที่ เราสามารถปล่อยเวลาให้ผ่านไป ปล่อยใจให้โล่งๆ ไม่ต้องคิดอะไร
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นไหม
ให้เวลาผ่านไปช้าๆ
เธอใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เสียจากความรักที่เหลือไหมก็ไม่รู้ ความทรงจำแต่พอจะมีฉันอยู่
แล้วมาดูว่า
บ้างไห
ครั้งต่อไปถ้าเรากลับมาอีกเราจะไปไหนอีกดี กับที่นี่ เที่ยวได้ไรที่เชียงคานครับ